ถึงเวลาโหวตเพื่อแต่งตั้ง นายพิธีแซ่ลิ้ม
ข้าเอง
เป็นนายกรัฐมนตรี คนต่อไป
ไม่เห็นชอบครับ
เห็นชอบค่ะ
เห็นชอบครับ
ไม่เห็นชอบเป็นอย่างยิ่งค่ะ
งดออกเสียงค่ะ
สารแหน่
สภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธีแซ่ลิ้มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วจะเลือกตั้งกันไปทำไมวะ
ขอปิดการประชุม
สมน้ำหน้ามันนะ
สะใจจริงๆ
ไอ้พวกนี้ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ ดิวลับไหน ฮะ อะไรนะ ดิวลับที่ลังกาวี อ๋อ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ข้าขอขอบคุณพรรคก้าวไปเป็นอย่างยิ่ง พรรคเพื่อใครขออาสานำพาประเทศสู่ทางออก
แน่นอน
อีโม่เปล่า
สุดยอด
แต่เนื่องจากพรรคก้าวไป